สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับ วันนี้เรามีร้านอาหารแนะนำ บูลิ้มโภชนา ข้าวต้มกุ้ย อาหารไทยจีน อาหารป่า ปลาแม่น้ำครับ เปิด สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับ มีร้านอาหารแนะนำใกล้ๆกับม.นเรศวรครับ จังหวัดพิษณุโลกครับเนี่ยครับก็เป็นร้านอาหารเก่าแก่ชื่อดังของพิษณุโลกอีกหนึ่งร้านครับ ครับ บรรยากาศ ข้าวต้มกุ้ย นะครับตรงนี้ บรรยากาศภายในร้านบูลิม ก็อยู่ใกล้ๆกับม.นเรศวรครับ นี่ครับถนนเลียบด้านในไปม.นเรศวร นี่เขาก็มีโต๊ะนั่งนะครับ เยอะแยะเลย โอ้โต๊ะเราอยู่โน่น จานพิมพ์สั่งย่าง เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรารอทาน นี่ชอบ ชอบชอบร้านเขาก็คือ เราไม่ต้องอะไรนะ
เรียกลูกค้าเรียก
เราไม่ต้องเรียกเลยเราเราจับอันนี้สั่น
ไม่ต้องเรียกพนักงานเสิร์ฟ
นี่เนี่ย เราจับอันนี้สั่นเลย
ไม่ต้องเรียกบริกร
นี่ครับ
จับสั่นวิ่งวิ่ง
สั่นกระดิ่งเนี่ยน้องเขาจะมาเลย แต่ไม่ไม่ได้สั่นให้ดูนะเดี๋ยวน้องเขามา
<laughs>
เนี่ยครับน่ารักมากเลย บรรยากาศภายในร้าน
พี่ทำไมพี่
เนี่ยครับระหว่างรออาหารนะครับเราก็
มันจะบรรยากาศเขาก็คล้ายๆคนจีนนั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนยังไม่จีน
พาดูบรรยากาศ พาดูไฟ ใช่ครับ ดูดูตรงขานะขาโต๊ะเขาจะใช้จักรนะครับ
ใช่
เนี่ยครับ
ขาจากเก่า
ขาจักรเก่าครับ
ขาจากซิงเกอร์ขาจาก
เออครับ ดูบรรยากาศ
ซิงเกอร์
ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วลูกค้าก็เริ่มมาแล้วครับ
หกโมงครึ่งค่ะ
จดรายการอาหารจดหมายเลขโต๊ะแน่ เครื่องดื่มร้านกาแฟสั่งได้เลย เห็นไหมครับ มีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยครับป้ายสงบ ก๋วยเตี๋ยวไก่ป้ายสงบ ราคาเริ่มต้นสี่สิบบาทเพิ่มเครื่องอย่างละห้าบาทนะครับ ตรงนี้ก็รออาหารก่อน อ่ามาแล้ว มา
ถ่ายแล้วไง
เออถ่ายแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับ วันนี้มาหาหมอที่พิษณุโลก ก็เลยต้องแวะ มาทานข้าวร้านประจำครับตอนนี้ช่วงเย็นๆแล้ว บูลิม โภชนา
เสียงจะดังหน่อยนะคะภายนอก
เป็นร้านข้าวต้ม ครับผม วันนี้เราได้อะไรบ้างครับอาจารย์พิมพ์
วันนี้นะคะมีข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้มกุ้ย
กับข้าวสวย
ข้าวสวยเมนูของเราก็จะมี
อันนี้เป็น
อาจจะเป็นผัดเผ็ดหมูป่ารังไข่
ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็น
ผักกระเฉด
ผัดกระเฉดหมูกรอบ
หมูกรอบ
อันนี้จะเป็น
ของครูเพียค่ะ
อ่า
ไส้ไส้ทอดไส้ตันทอด
ไส้ตัน ไส้ตันทอดส่วนนี้เป็น
อันนี้ปีกไก่กลาง
ปีกไก่กลางทอดโอเคครับเดี๋ยวมาทานกันเลยครับ
ทอดค่ะ
แสงอาจจะน้อยนิดนึงเนาะเพราะว่าร้านอาหารเขาก็จะประมาณนี้แหละครับ
สลัวสลัวหน่อย ครูพีคะเอาช้อนกลางมาตักอย่างนี้ดีไหม
ดีดี
ระวังจิ้ม
นี่เนาะ จะสั่งอาหารหม้อไฟอาหารหนักๆก็วันนี้อาจารย์พิมพ์ท้องไม่ค่อยจะดีนะครับ
อันนี้ก็ สั่งเพราะความอยากกินค่ะ
<laughs> เป็นลางเหรอว่างั้น <laughs> นี่เรากินทั้งข้าวต้มกุ้ยแล้วก็ข้าวสวยเลย ชิมก่อนไหมรสชาติเป็นไง
อร่อย
อืม อืม ต้มครับ อืม ใส่ตันไหมอาจารย์พิมพ์เอาเนี่ย อืมเอา อืม
อืม อร่อยมากคุณพี่
อืม
รสชาติเหมือนร้านตอกโภชนาเมื่อก่อนเลยค่ะ อร่อยมาก
อันนี้ก็จะเป็นรังไข่
รังไข่
ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดรังไข่แล้วก็
หมูป่า
หมูป่า
กินอันนี้แล้วอย่างอื่นจืดไปเลยค่ะ
ร้านนี้ก็ห่างจากมอนอประมาณ เจ็ดแปดร้อยเมตรเนาะ อยู่ฝั่งเดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกัน ก็จะแวะมาก็เปิด บ่ายสี่โมงเปิดสิบหกนาฬิกานะครับ เปิดสี่โมงห้าโมงเย็นก็ไปปิดประมาณหกนั่นแหละเที่ยงคืน เป็นร้านข้าวต้ม ร้านประจำเรา ไม่อิ่มสั่งเพิ่มนะ
กระเฉดไฟแดงนี่ต้องใช้ตะเกียบเนาะ
ถ้าข้าวต้มทานข้าวต้มเขาต้องใช้ตะเกียบครับ
อืมคุณพี่คะ
อืม
รู้สึกว่าอันเนี้ยรสชาติจะเบากว่า กระเฉดไฟแดงนิดนึง ถ้ากระเฉดไฟแดงจะเข้มข้นกว่านี้หน่อย
ใช่ แต่แสดงมันเขาจะใส่พริกใส่ได้เยอะกว่านี้
แต่ก็ดีแล้วล่ะค่ะเบาหน่อย
อืม
ไม่เผ็ดมากสำหรับคนไม่ค่อยชอบเผ็ดต้องสั่งกระเฉด หมูกรอบเนาะ
อืม
อร่อย
ข้าวต้มเขากินอย่างเงี้ย
ลูกหลานคนจีนแต่ว่า
อืม
<laughs> แต่ว่า ไม่เคยกินข้าวต้มแบบใช้ตะเกียบสักที หมายถึงว่าพุยข้าวเขาเรียกว่าพุยข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ ทั้งข้าวต้มข้าวสวยเขาจะกินอย่างเงี้ยครับ ข้าวสวยเขาก็ใส่ชามนี้ ใส่ถ้วย
ข้าวต้มกินแล้วคล่องคอดีค่ะคุณพี่ อร่อยค่ะ
อืม
อร่อยมากค่ะ
ใช้มือนะ มันไก่ต้องใช้มือ
เดี๋ยวค่อยล้างเอาใช่ไหม
อืม อันนี้เป็นไส้ตันทอด จิ้มกับซอส
รสดีค่ะคุณพี่ ไก่ไก่ทอดไก่
อืม
ปีกไก่ทอด
อืม
ตอนแรก จะเอาหมูแดดเดียวดีไหมแต่ว่าเรามีเมนูหมูแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้สองอย่างเราก็เลยเอาเป็นปีกไก่ทอด
นี่เป็นมะม่วงเนี่ย
มะม่วงมันนะคะ แต่ตอนนี้กลายมะละกอละค่ะ
มะละกอ อืมใช้มะละกอ ต้ม วันนี้เราพักที่ รีสอร์ท
ชื่ออะไรนะคะคุณพี่
เฮ้ออะไรวะเนี่ยลืมชื่อ
โฮมรีสอร์ทปะคะ
อืมผมไม่สอบแล้วก็
เป็นเป็นรีสอร์ทเปิดใหม่เนาะน่ารัก
ไปรีวิวแล้วครับรีวิวแล้วเดี๋ยวก็รอดูในช่องนะครับ
รีสอร์ทน่ารักเล็กๆน่ารัก แล้วก็บรรยากาศ ดีอะค่ะ
ใช่
บรรยากาศกันเอง
น้องเจ้าของรีสอร์ทก็น่ารัก
อยู่ริมคลองใช่ไหมคะ
อืม อืม
รีสอร์ทยังใหม่อยู่เลยค่ะ ห้องน้ำบรรยากาศภายในห้องก็ดีเนาะ
ห้องน้ำกว้างขวาง
สีก็ดีค่ะสีภายในห้องการตกแต่งภายในห้องก็โอเค
ใช่ระบบ แบบไฟแบบอะไรก็โอ้โหดูดี
ที่สำคัญราคาไม่ไม่แรง
อืม มีอาหารเช้าด้วย
ที่ร้านบูริมนี่ก็สามารถสั่งจองโต๊ะได้เนาะ
อ่า
เดี๋ยวด้านล่างคลิปเราจะลง ลงเบอร์โทรไว้เนาะของร้านเขาแล้วก็ ในคลิปก็จะมีเนาะที่ครูพีถ่ายใช่ไหมคะ
อ่า นี่เนี่ย บอกเบอร์ไว้แล้วครับแจ้งเบอร์แล้ว ร้านนี้เป็นร้านข้าวต้มมาเปิดช่วงเย็นๆนะ
วันนี้ไม่ใช่วันหยุดอะเนาะเป็นวันแบบทำการอะธรรมดา
อ่า
คนก็เลยไม่ค่อยเยอะและยังไม่ดึกมากด้วยตอนนั้นอะเรามากินกันถึงประมาณสองทุ่มเนาะคนเริ่มเข้าใช่ปะเพราะว่าเขาจะเปิดดึกหน่อย
เอฟ ซี อาจจะเห็นได้ผม ยกข้าวเหนียวมื้อนี้มาตั้งจังหวัดครับ <laughs> เป็นบรรยากาศร้านข้าวต้ม ใส่ตะเกียบเด้อพี่น้องเด้อมาเนี่ย
ครูพีเห็นไก่แล้วนึกถึงลูกน้องที่บ้านเลย
อืม ตะเกียบอันนี้เนาะ
เด็กๆที่บ้านได้กิน ข้าวยังกินอาหารยัง
ผมพิมพ์ไม่ลองด้วยกัน
ไม่เอาค่ะไม่กินไส้ ที่ว่าไม่กินไส้ก็ช่วงนี้ท้องไม่ค่อยดี
อืม หมูป่าครับหมูป่า
อร่อยอยู่ค่ะครูพีเคยให้กินนะคะ ครูพีขอกระดาษทิชชู่หน่อย แบบมือเยิ้มมากไปหน่อย ช้อนเลื่อน
อืม
จับไม่ถนัดโอ้ครูพี ขอบคุณค่ะ
ทีเด็ดของร้านนี้เลยเนี่ย ถ้าเป็นถ้าให้ผมนั่นนะผมถ้าเป็น signature ของร้านเนี่ย เขาต้องเป็นกระเฉดนี่แหละ ส่วนตัวแล้วนะ
อาหารเช้าเลยเลย ใส่กิน
อืม
<laughs> กินสองคนแต่สั่งเยอะ
อืม
สั่งความเขาความอยากกินเนาะ
ก็สั่งมากินแล้วก็ ให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าที่เราสั่งมามีอะไรบ้างอาหารเด็ดๆของเขา
อืมอร่อย น่าอร่อยมากเลยค่ะ
ไม่มีอะไรตินะครับร้านนี้ถือว่า ให้ผ่านเลยเพราะว่าเรา มากินประจำ ถ้ามาพิษณุโลกเราก็จะมากินร้านนี้ เราจะไม่เข้าไปในเมืองเพราะว่า บ้านเราอยู่ฝั่งนี้ กำแพงเพชรก็จะติดฝั่งทางนี้ แล้วก็ติดที่พักเราติดมอนอที่เราโรงพยาบาลที่เราหาหมอนะ เอาไว้นี่ไป
พี่ไม่กินข้าวต้มแล้วใช่ปะ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าไม่ถ้าไม่อิ่มค่อยสั่งอีก
พี่ไม่กินแล้วใช่ปะข้าวต้ม
อืม มาแล้วหมดไปตัว
แมงลงค่ะ แมงนิดหน่อย
น้องเขาก็ใจดีนะน่ารักเอา จุดยากันยุงให้
<laughs> แต่เราแพ้ยากันยุง
อืม เบรกไว้ก่อนนะ นี่เป็นหมูป่า หมูป่ากำลังไข่นะผัดเผ็ด อันนี้เป็น กระเทียมไฟแดง ปีกไก่ทอด ไส้ตัน แซ่บแซ่บแซ่บ อ่ะ โอ้ยอิ่มแล้วอาจารย์พิมพ์ เหลืออะไรบ้างเนี่ย
เหลือ
รสชาติเป็นไงวันเนี้ย
กับข้าวเยอะ <laughs> อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อยเลย
อันเนี้ยปกติหนูจะชอบกินมากเลยวันนี้ก็ชอบแต่ว่าด้วยความที่มีกับข้าวเยอะแล้วก็ท้องไม่ค่อยดีก็เลยแบบล้างๆกินได้เท่าที่กินได้
ขอกระดิ่งหน่อย เนี่ย
เดี๋ยวล้างมือไป
อืม ชอบมาก อันนี้เราจะห่อไปกินบ้าน น้องสาวห่อให้พี่หน่อย อันนี้แล้วก็คิดตังค์เลยนะครับ
แล้วก็เช็คคิดตังค์เลยนะ
เดี๋ยวเราจะดูว่า วันนี้เรา ทานกันสองคนได้หมดไปเท่าไหร่ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นนะบรรยากาศที่ว่าเราไปไปทานข้าวนอกบ้าน เพราะว่าเรา ปกติเราจะไม่ทานข้าวนอกบ้าน เราจะทำกับข้าวเอง จริงร้านอื่นเขาก็อร่อย แต่ว่าเราไม่ค่อยถนัด เราชอบ ทำกับข้าวทานกันเอง
เพราะว่า
ชอบน้ำพริก
เพราะว่าเวลาเรารับประทานอาหารเราไม่กินรส
ใช่
หวาน
อ่าหนึ่งน้ำตาลเราไม่กินเลย
คุณพี่คะขอน้ำ
นะ ผมคนอีสานผมจะไม่กินน้ำตาล อาจารย์พิมพ์ก็ไม่ทานน้ำตาล
ในบ้าน ทั้งบ้าน อ่าทั้งบ้านไม่กินค่ะ
ก็ก็เลย
ไม่
ไม่ค่อยออกนอกบ้าน
ไม่ใช่ว่าไม่กินไม่ติดหวาน
ไม่ติดหวาน
ไม่ติดหวานกับข้าวจะไม่ได้ใส่หวานเลยค่ะ
ครับ กับข้าวจะไม่ค่อยใส่
ของหวานก็คือของหวานเลยเนาะ
อ่า บรรยากาศก็โอเคครับ ถือว่าได้เลยอยู่ติดถนน ตัวนี้ก็เป็นสี่แยกอะไรนะสี่แยกวังอ้อหรืออะไรน้องอ้อหรืออะไรนะ เห็นไหม
ข้าวโพปะคะ
ท่าโพอ่า ตัวนี้เป็นตำบลท่าโพ นี่นะครับ ถ้าไปเลยไปนี้ก็เป็นมอนครับ มหาลัยนเรศวรประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรเนี่ยครับใกล้ๆ เดี๋ยวเราก็จะไปยูเทิร์น
คุณพี่ ไม่มีขยะหรอคะถังขยะ
ถังขยะเดี๋ยวเราดู น่าจะมี
มีก็ไม่เป็นไรเอาไว้นี่แหละ
อ่านี่
มีไหม
มีอยู่มุมนี้มุมนี้ โอเคครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเราจะ พาไปดูพาไปชิมพาทำอะไรกิจกรรมอะไรบ้างก็ติดตามฝากช่อง อธิภัทร นนทภานะอีกช่องหนึ่งอาจารย์พิมพ์
ช่องพิมรดาสามหกห้า
ช่องพิมพ์ระดาสามหกห้าครับ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่เพราะว่า
อืม งานเยอะ
มีภารกิจเยอะ <laughs> ที่โรงเรียนเนาะที่ทำงานงานเยอะ
ภารกิจเยอะ แล้วปิด ปิดคลิปที่ร้านข้าวต้มบูลิ้ม นะครับใกล้ๆกับม.นเรศวร
จะสรุป
มหาลัยนเรศวร
จะรอสรุป
สรุปยอดนิดนึง
เดี๋ยวรอน้องเขา
ว่าเราหมดไปเท่าไหร่
อาหาร
ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับใกล้ๆกับม.นเรศวรก็แวะมา เดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักแล้วครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ รอบๆให้ดูอีกสักน้อยหนึ่งนะครับ
ห้าร้อยสิบบาท
อะไรนะ
ห้าร้อยสิบบาท
ห้าร้อยสิบบาท อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ด้วยนะครับ
อ่า สแกนไหม
เดี๋ยวพี่จดให้ครับ
พี่สแกนไหมสแกนจ่ายก็ได้
มีสแกนจ่ายนะ สแกนจ่ายได้ นี่สแกนมีระบบร้านเขามีระบบสแกนจ่ายด้วยนะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมครับ โอเคครับ อาจารย์พิมพ์
ห้าร้อยสิบบาทเนี่ย ห้าหนึ่งศูนย์
ตังเศษหน่อย ไม่มีตังเศษให้น้องเขาเลย มีตังเศษไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บนึง
ติ๊บเหรอ
อ่าอ่า
<laughs>
มีตังเศษไหม
ไม่มีค่ะเพราะว่าเรา
มีเอาแบงค์ร้อยให้น้องแลกให้ก็ได้
เออได้ได้
น้องมีมีแบงค์ร้อยแลกแบงค์ร้อยให้หน่อยเดี๋ยวพี่จะให้ติปน้อง แลกให้พี่หน่อย แลกแบงค์ร้อยเด้อ เพราะว่าเคย
แลกเป็นแบงค์ยี่สิบ
เคยอยู่ร้านอาหารเนาะเคยอยู่ร้านอาหารมาก็
ค่ะ พี่พีเคย
ครับเคยเป็นเด็กเสิร์ฟครับเวลาเราไปทานข้าวเนี่ย เราก็มาบริการลูกค้านะครับถ้าหากว่า
เป็นเด็กเสิร์ฟเป็นแคชเชียร์ใช่ไหมพี่พี
ถ้าเราได้ทิปสักห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะตรงนี้ตัวผมเองก็ เกิดมาจากอาชีพเด็กเสิร์ฟที่สวนอาหารแผ่นดินทองมหาสารคามผู้ใดอยู่ทางสารคามก็ฝากเด้อไปกินเขาร้านแผ่นดินทองเด้อครับเด้อ นะ นั่นนะครับหน้าผมกะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็น้องสาวบริหารงานอยู่กับแวะไป นี่เราก็จะได้เวลากลับไปพักผ่อนแล้วนะครับก็ฝาก ผ่านไปผ่านมานะครับบูริมโภชนานะครับอยู่ฝั่งเดียวกับม.นเรศวรครับก่อนที่จะถึง
ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนมาฉลองกันแล้ว
ชามาฉลองตรุษจีนกันร้านข้าวต้มครับ
<laughs> ไปเที่ยวเสร็จก็ มาแวะ มีมอไซค์โฮม
เดี๋ยวนะ เมื่อก่อนพี่ก็เป็นเด็กเสิร์ฟอ่ะน้องสาวอ่ะ เมื่อก่อนพี่ก็เด็กเสิร์ฟอยู่ร้านอาหารนั่นแหละครับโอเคครับ ให้ทิปน้องเขาเป็นกำลังใจนะคนทำงานนะครับทำงานแล้วก็ให้รางวัล โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ เอออ่าอาจารย์พิมพ์โอเคครับ ฝากหน่อย อันนี้ <laughs> วันนี้ดู
กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอธิภัทรนนท์ค่ะ
ดูหน้า เออ อ่าดูหน้าคนไม่สบายไปหาหมอมาแล้วเรียบร้อยวันนี้ <laughs> หมอหมอยังไม่ประกาศบอกมันยังไม่แจ้งผลเนาะ
อ๋อวันนี้ตรวจ
อ่าอ่าอ่าส่วนพรุ่งนี้อาจารย์พีพรุ่งนี้ผมไปครับ
เราจะส่งผลไปที่บ้าน
โอเคครับวันนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบูลิมโภชนาครับบูลิมโภชนา